ภาษี e-Service ซึ่งจะมีผลใช้นะครับบังคับเนี่ยวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กฎหมาย e-Service ที่จะบังคับวันที่ หนึ่ง กันยายนนี้เนี่ยนะครับ หนึ่ง ผู้ประกอบการต่างประเทศเนี่ยไม่ได้เสียภาษีเพิ่มเพราะผลักภาระให้กับผู้บริโภคหรือผู้ใช้บริการ สอง ผู้ใช้บริการต่างหากล่ะที่เป็นบุคคลธรรมดาที่ต้องจ่ายแพงขึ้นอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะผู้ประกอบการเนี่ยผลักภาระมาให้ทำไมผมถึงบอกว่าเป็นบุคคลธรรมดาล่ะเพราะถ้าเป็นนิติบุคคลเนี่ยเขาเคยเสียภพสามหกอยู่แล้วเขารู้ดีฉะนั้นบุคคลธรรมดาต่างหากล่ะที่แพงขึ้นฉะนั้นก็กระทบกับคนไทยทุกคนไม่ว่าคุณจะซื้อบ้านเพราะในเมื่อเขาเราเคยโฆษณาไปหนึ่งล้านบาทยิงแอดโฆษณาไปวันนี้ต้องจ่ายไปล้านเจ็ดหมื่นต้นทุนของเจ้าของกิจการก็แพงขึ้นก็ผลักภาระมาให้กับคนที่จะซื้อบ้านซื้อคอนโด ต้นทุนในการซื้อสินค้าแพงขึ้นเพราะต้องจ่ายค่า จี พี นะครับให้กับแพลตฟอร์มต่างประเทศไอ้คนขายก็ต้องมาบวกกับผู้บริโภคอยู่ดีฉะนั้นกฎหมายนี้กระทบคนไทยทั้งประเทศอ่ะเพราะว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ มันเรียกเก็บจากพวกเรานี่เองนะครับ สาม ข้อสรุปก็คือว่ากรมสรรพากรเนี่ยจัดเก็บภาษีได้เพิ่มขึ้นมากกว่า ห้าพัน ล้านเนี่ย นะครับซึ่งเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับเพราะเป็นโลกยุคดิจิตอลนะครับยิ่ง ห้าจี มาเนี่ยก็คงใช้แพลตฟอร์มเป็นหลักนั้นก็จะเป็นการสร้างรายได้ที่ยั่งยืนให้กับสรรพากรเพราะจะมีฐานข้อมูลของต่างประเทศหมดแล้วก็สี่ส่วนที่ผู้ประกอบการต่างประเทศจะต้องเสียภาษีให้กับประเทศไทยจริงๆเนี่ยก็ต้องรออีกสักพักหนึ่งซึ่งเทรนด์ของโลกเนี่ยก็เปลี่ยนไปว่าอาจจะเป็นฐานว่าตอนนี้ต่างประเทศได้เงินจากประเทศเราไปเนี่ยเท่าไหร่ในการจัดเก็บภาษีนิติบุคคลในอนาคตเพราะทุกวันนี้เราไม่สามารถเก็บเขาได้เพราะเขาไม่มีสถานประกอบการถาวรในไทยซึ่งเรื่องเหล่านี้เนี่ยต่างประเทศหลายๆประเทศเนี่ยก็กำลังรณรงค์กันอยู่นะครับว่าต่อไปเนี่ยเราจะเก็บภาษีนิติบุคคลเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นจะต้องมาฐานที่มีสถานที่ตั้งประกอบการในไทยแล้วแต่ให้ดูแหล่งรายได้ที่ได้จากประเทศไหนก็ต้องเสียภาษีให้กับประเทศนั้นด้วยถ้าเราตามข่าวเรื่องนี้เนี่ยเราเคยได้ยินข่าวนะครับที่ฝรั่งเศสเนี่ยเขาบอกโอ้ยถ้าทำอย่างนี้เนี่ยอเมริกาแหละนะครับเป็นยักษ์ใหญ่ของแพลตฟอร์มก็จะเก็บเอารายได้เข้าไปแล้วไม่เสียภาษีให้ประเทศเขาเลยนะครับฝรั่งเศสก็เลย เรียกเก็บภาษีขึ้นมาเองเลยนะครับไม่ต้องรอโลกอนุมัตินะครับก็เรียกเขาเรียกว่าภาษีดิจิตอลพอฝรั่งเศสประกาศเนี่ยยังไม่ทันจะใช้เลยอเมริกาทรัมป์ก็บอกว่า ถ้าคุณเก็บภาษีดิจิตอลเนี่ย เขาจะเก็บภาษี Y ครับสุดท้ายก็ยังไม่ได้เก็บกันนะครับมันก็จะกลายเป็นสงครามการค้าซึ่งเราก็คงต้องรอประเทศยักษ์ใหญ่เหล่านี้เนี่ยไปตกลงกันให้เรียบร้อยเราก็จะได้อาศัยซึ่งเทรนด์ของโลกก็คงต้องเปลี่ยนไปนะครับในเรื่องของการเก็บภาษีเงินได้ส่วนนี้นะครับฉะนั้นณวันนี้เนี่ย สรรพากรยังเก็บไอ้นิติบุคคลต่างประเทศเหล่านี้เก็บอะไรของไม่ได้เลยนะครับเก็บได้จากคนไทยเท่านั้นเองไอ้ที่บอกว่า ห้าพัน ล้านและมากกว่า ห้าพัน ล้านเนี่ยก็คือเก็บจากผู้ใช้บริการในไทย นะครับไม่ใช่จากต่างประเทศ สรุปอันที่ห้าก็คือการแข่งขันของผู้ประกอบการไทยกับต่างประเทศเนี่ยก็จะมีความเป็นธรรมอย่างที่ว่าไว้นะครับถ้าเป็นเรื่องของแพลตฟอร์มนะครับจริงๆมีคนเสนอนะครับว่าให้นำเงินที่ได้มาไอ้ ห้าพัน กว่าล้านที่สรรพากรคาดคาดว่าจะได้เนี่ยนะครับซึ่งมันคงได้อยู่แล้วนะครับ ให้นำมาพัฒนาแพลตฟอร์มไทยไปสู้กับต่างชาติจะได้โตแบบยั่งยืนเช่นเดียวกันซึ่งตอนนี้ก็เริ่มมีบ้างแล้วนะครับพวกโรบินฮูดอะไรพวกนี้นะครับแต่ก็ยังสู้ทุนต่างชาติไม่ได้แล้วก็สิ่งสำคัญสำหรับผู้ประกอบการที่เป็นนิติบุคคลที่ไม่ได้เป็นผู้ประกอบการในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนสองห้าหกสี่ เวลาคุณจ่ายค่าบริการไปต่างประเทศคุณไม่ต้องไปยื่นภพสามหกอีกแล้วสมัยก่อนต้องยื่นถูกไหมครับต่อไปไม่ต้องยื่นแล้วเพราะเราโอนไปให้ต่างประเทศหมดเลยผู้ประกอบการต่างประเทศต้องเป็นผู้รับภาระนี้เอง นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องข้อดีอันนึงนะครับเราก็ไม่ต้องไปยุ่ง นะครับต้องไปนำยื่นภพสามหกแล้วเราก็จ่ายไปหนึ่งร้อยเจ็ดบาททางนู้นก็เป็นผู้นำส่งเอง